สวัสดีครับคลิปนี้ก็มาต่อกันเลยนะครับจากเมื่อวานนะครับลายภูไทกาฬสินธุ์ เมื่อวานเราเล่นถึงท่อนที่10นะครับท่อนที่1ถึงท่อนที่10วันนี้ก็จะมาต่อท่อนที่11ถึง15แล้วก็ท่อนจบ1 2 3 3ท่อนนะครับรวมทั้งหมดเลยจบลายนี้ก็คือเป็นโน้ตที่ผมแยกเองนะเป็น18ท่อนนะครับ เดี๋ยวทีนี้จะทบทวนตั้งแต่ท่อนที่1ถึงท่อนที่10นะครับแล้วก็จะต่อท่อนที่11ถึง15แล้วก็ต่อท่อนจบไปเลยนะครับผมต่อท่อนจบไปเลยนะครับฟังเลยครับดนตรีอาจจะยังไม่จบนะครับแต่ว่าผมจะจบแค่รอบเดียวนะครับผม ฟังเลยครับ จะจบแบบนี้นะครับจะจบแบบนี้นะครับผมแต่ว่าดนตรียังไม่จบนะครับ แต่ผมจบให้นะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูโน้ตกันนะครับไปดูโน้ตกันตั้งแต่ท่อนที่11ถึง15แล้วก็ท่อนจบอีก3ท่อนครับผมไปเลยครับ ทีนี้เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นท่อนที่11ถึงท่อนที่15นะครับคือเล่นให้ดูก่อนนะครับเริ่มเลยครับผม ทีนี้จะลองเป็นโน้ตนะครับผม มีมีเลโดลาโดซอนลามีซอนมีเลโดลาโดซอนลาลาโดซอนลาโดลาซอนมีเลมีซอนลาลาโดลาซอนมีเลมีมีเลโดลาซอนลาโดเลมีเลมีเลโดลาซอนลา เอาใหม่ครับ มีมีเลโดลาโดซอนลามีซอนมีเลโดลาโดซอนลาลาโดซอนลาโดลาซอนมีเลมีซอนลาลาโดลาซอนมีเลมีมีเลโดลาซอนลาโดเลมีเลมีเลโดลาซอนลา โอเคครับ ทีนี้เราก็มาเล่นกันทีละท่อนทีละท่อนเลยนะครับเริ่มจากท่อนที่11นะครับผม สังเกตนะครับ ตัวมีนะครับมีเลโด จะมีสัญลักษณ์จุดอยู่ข้างบนหมายถึงเป็นเสียงสูงนะครับผมเป็นเสียงสูงมีก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นเสียงสูงนะครับ คือเสียงสูงเนี่ยจะเริ่มจากโดลงมานะครับโดช่องที่6นะครับผม1 2 3 4 5 6โดนับไปอย่างนี้ครับโดเลมีฟาซอนลาทีโด แล้วก็เลมีแบบนี้นะครับโดเลมีฟาซอนลาทีโดเลมี แบบนี้นะครับผม มีนะครับ มีมีเลโดลาโดซอนลานะครับ มีมีเลโดลาโดซอนลา เอาใหม่นะครับท่อนที่11นะครับผม มีมีเลโดลาโดซอนลา สังเกตนะครับในวงเล็บนะครับลาโดนะครับลาโดเป็นเสียงสูงเหมือนกัน ลาโดก็คือดีดลานะครับผมแล้วตบมาที่โดเสียงสูงนะครับ ลาเสียงกลางนะครับสายหนึ่งช่องนี้นะครับผมช่องที่4นะฮะ ดีดครั้งเดียวนะครับในวงเล็บนะครับ ออกเสียงเป็นโด โด ออกเสียงเป็นโดนะครับโด เอาใหม่นะครับ มีมีเลโดลาโดซอนลา มีมีเลโดลาโดซอนลา แบบนี้นะครับ โอเคครับผมต่อไปท่อนที่12นะครับ มีซอนมีเลโดลาโดซอนลาแบบนี้นะครับ มีซอนมีเลโดลาโดซอนลา เอาใหม่ครับ มีซอนมีเลโดลาโดซอนลา มีซอนมีเลโดลาโดซอนลา แบบนี้นะครับ โอเคครับต่อไปท่อนที่13นะครับ ลาโดซอนลาโดลาซอนมีเลมี ลาโดซอนลาโดลาซอนมีเลมี ลาโดก็เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมนะครับผมส่วนเลนะครับเลเป็นสาย2นะครับเลสาย2ช่องที่4ตรงนี้นะครับ ลาก็สาย1นะครับผมโดก็เสียงสูง เอาใหม่นะครับท่อนที่13นะครับผม ลาโดซอนลาโดลาซอนมีเลมี อีกรอบนะครับลาโดซอนลาโดลาซอนมีเลมี แบบนี้นะครับ ต่อไปท่อนที่14ครับ ซอนลาลาโดลาซอนมีเลมี เหมือนเดิมครับโน้ตเดิมๆนะครับซอนลาลาโดลาซอนมีเลมีแล้วก็กรอปิกตรงมีนะครับ เอาใหม่นะครับ ซอนลาลาโดลาซอนมีเลมี เอาใหม่ครับ ซอนลาลาโดลาซอนมีเลมี ใหม่ครับ ซอนลาลาโดลาซอนมีเลมี ซอนลาลาโดลาซอนมีเลมี แบบนี้นะครับซอนลาลาโดลาซอนมีเลมี โอเค ต่อไปท่อนที่15ครับผม มีเลโดลาซอนลาโดเลมีเลมีเลโดลาซอนลา แบบนี้นะครับ มีเลโดลาซอนลาโดเลมีเลมีเลโดลาซอนลา สังเกตนะครับมีสาย1นะครับสายเปล่านะครับส่วนเลสาย2นะครับผม ช่องที่4นะครับ โดลาก็เป็นสาย2นะครับโดลาก็คือสายเปล่าของสาย2นะครับผมโดลาแบบนี้นะครับส่วนซอนลานะครับซอนลาก็คือสาย3ครับ ลา แบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเล่นให้ดูเลยนะครับท่อนที่15นะครับผม มีเลโดลาซอนลาโดเลมีเลมีเลโดลาซอนลา เอาใหม่นะครับท่อนที่15นะครับ มีเลโดลาซอนลาโดเลมีเลมีเลโดลาซอนลา เอาใหม่ครับ มีเลโดลาซอนลาโดเลมีเลมีเลโดลาซอนลา มีเลโดลาซอลลาโดเลมีเลมีเลโดลาซอลลา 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 ไม่ร้องโน้ตนะครับ เนี่ยครับจบถึงท่อนที่15นะครับก็จะไปวนซ้ำท่อนที่1จนถึงท่อนที่15ทำแบบนี้รวมทั้งหมดนะครับ3รอบนะครับผมตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ3รอบนะครับแล้วก็จะมาต่อท่อนจบครับทีนี้ต่อท่อนจบนะครับ หลังจากส่งท่อนที่15นะครับจะส่งท่อนที่15แล้วก็จะไปเริ่มท่อนที่1เลยนะครับผมเดี๋ยวส่งท่อนที่15ก่อนครับ นี่คือจบ3ท่อนนะครับผม ทีนี้ มาดูท่อนที่1ของท่อนจบนะครับผม ซอนสาย1เลสาย2มีสาย1สายเปล่าโดสาย2ลาสาย2นะครับผม โอเค ซอนเลมีโดลามี ซอนเลมีโดลาเล สองรอบนะครับสองรอบท่อนที่1นะครับ ซอนเลมีโดลามี ซอนเลมีโดลาเล สองรอบนะครับซอนเลมีโดลามี ซอนเลมีโดลาเล สังเกตนะครับตรงท่อนสุดท้ายนะครับ ในวงเล็บนะครับโดเลนะครับโดเลจะออกเสียงแบบนี้นะครับเป็นสาย2นะครับโดกับเลนะครับ ออกเสียงเป็นเลนะครับเล แบบนี้ครับดีโดครั้งเดียวแล้วตกมาที่เลนะครับในวงเล็บนะครับ เล ดีดครั้งเดียวนะครับ เล เอาใหม่ครับเล ลองใหม่นะครับ ซอนเลมีโดลามี ซอนเลมีโดลาโดเล ซอนเลมีโดลามี ซอนเลมีโดลาโดเล เอาใหม่นะครับจะไม่ร้องเป็นโน้ตนะครับ ต่อไปท่อนที่2ครับ มีเลโดลาซอนลา มีเลโดลาซอนลา เอาใหม่นะครับมีเลโดลาซอนลา อีกรอบนะครับ ซอนสาย3ลาสาย2นะครับช่วงท้ายนะครับ มีสายเปล่าเลสาย2โดลาซอนลาแบบนี้นะครับ มีเลโดลาซอนลา เอาใหม่ครับ ท่อนที่3นะครับโดเลมีเลมีเลโดเลมีซอน ลา จะจบแบบนี้นะครับ โดสาย2เลสาย2นะครับ โดเล โดเล แบบนี้นะครับโดโดเลนะครับในวงเล็บคือโดเลนะครับโดโดเล ออกเสียงเป็นโดเลมีเลมีเลโดเลมีซอน ลาสายหนึ่งนะครับลา เอาใหม่นะครับท่อนที่3นะครับผม โดเลมีเลมีเลโดเลมีซอน ลา อีกรอบครับ หลังมีซอนจะมีกรอปิกด้วยนะครับพอดีผมไม่ได้ใส่ให้นะครับผมก็เติมเข้าไปนะครับเอาใหม่นะครับ โดเลมีเลมีเลโดเลมีซอน ลา ก็จบนะครับจบนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งท่อนที่15ไปนะครับแล้วก็จะเล่น1 2 3นะครับผมเดี๋ยวส่งก่อนนะครับ ท่อนที่15ส่งนะครับผม มีเลโดลาซอนลาโดเลมีเลมีเลโดลาซอนลาซอนเลมีโดลามีซอนเลมีโดลาเล ซอนเลมีโดลาเลมีซอนเลมีโดลาเล มีเลโดลาซอนลาโดเลมีเลมีเลโดเลมีซอน ลา หรือลาก็ได้ครับก็ได้ไม่ผิดหรือลาสาย3นี่ก็ได้นี่นะครับเป็นลาเหมือนกันนะครับลาทุกตัวนะครับลาสาย3ช่องที่4หรือลาสาย2เปล่าก็ลา หรือสาย1ช่องที่4ก็ลานี่นะครับลาลาลาเสียงเดียวกันนะครับลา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  ลาลาลาเห็นไหมฮะตัวไหนก็ได้นะครับแล้วแต่เพราะนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมกลับไปดูย้อนหลังนะครับตั้งแต่ท่อนที่1ถึงท่อนที่15แล้วก็ต่อท่อนจบ1ถึง3ได้เลยนะครับผมอย่าลืมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับโอเคครับผมสวัสดีครับ